เฮ้ตามหาตัวอะไรวันแล้วตัวว่าเพื่อจะกายพระอะไรนี่ครูมาตึงเรื่องเลยวันนี้ครูอีกกวางเพลงครูชอบนี่เธอมาเลยนี่อยู่พระนี่นั่งอยู่นี่เธอมาเลยตอนนี้นี่มาเร็วเร็วเร็วตามมาเลยนี่เพื่อนจะกายพระเลยนี่ครูชอบเลยนี่เพื่อนจะกายพระใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าดี นี่ครูชอบจังเลยแต่ร้องเพลงกัน
ครับ
เพลงตัวดังเป้แล้ว
ยา
อะไร กว้างแล้วไอ้นี่ก็เพลงไอ้น้ำใต้จอก
ไปผม
ไอ้เพลงอะไรก็เรื่องจริงปัน
อย่ามาอย่ามาเตอ
อะไรจริงปันนะ
ครับ
เรื่องจริงปันเราชอบเราชอบร้องได้ไหมร้องได้ไหม
ครับ ได้ได้ได้
ร้องได้นะเอาอยากฟังเสียงขอเพลงยาจะมาที
ได้ อ่ะ ใหญ่สำอาง เออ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 วะนี่พกพเนจรอ้าวพเน
ฮะว่าที่พ้องประเดจอด
ตาบอดแรมรอละขอทานทัน
ฮะ อะไรเพลงตัวนี้นี่เพลงตัวดังพี่ไอ้ลูกกันไอ้คนเย็นใจเลย
เออ เออ คนเย็นชา
คนเย็นใจคนเย็นใจชอบกันละเพลงตัวเอ้ขอถามขยี้ใจนักเพลง
คนเย็นชา สวยขยี้ใจ
ได้
เหนื่อยน้อย
ครับขยี้จะร้องเพลง
สวย ก็สวยขยี้ใจสาวไม่ห้างนางไอ โลกติด ฮุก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 
จะไม่ร้องรักแต่
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
แล้วตัวเพลงใหม่เพลงอะไรแล้วเพลงใหม่เติม
เพล
ล่าสุด
งไหมอ่ะเพลงไหมไอ้นี่ครับไอ้
ไอ้เพลงอะไร
ก้อนหินดวงดาว
ก้อนหินดวงดาวเพลงใหม่ล่าสุดของสกายพาส
ครับ ใช่ใช่
อะไรชอบจังเลยเอ๊ะ
ก้อนหินดวงดาว
อะไรขอมาอะไรวะจนที
ลองมา
มาอะไรวะจนลองได้ไหม
เร็วน้อยเดี๋ยวดิ
ฮะ
ไม่รู้ทำปลื้อได้แค่
แกยอบเลยก็ไปเก
แก่
ก็ไม่กาโอ้แล้วเพลงเก่าตัวดีคันโลแต่ได้ครูกวางทุกจุดเลยอะไรก็ทักเพลงก่อนได้ไหมฮะ
ก็ไม่กล้า เดี๋ยวนะ เรื่องไหนแต่ปันปลื้อเดี๋ยวดิ
ฮะ
จบประกายชอบตุ้ยจบประกายพาดดีวะ
ถ้าไม่ชอบจากกายพาดชอบเขียนจากกายพาดมากเลย
จบประกายพาด
อ่า
ก็มาอะไรมาอะไรวะจน
อ่า
อย่าได้หมัง
อ่า
ช่วยกันยี่ใจ
วันนี้พกเพลงก่อนก็ได้
วันนี้พก ดวงตาของฉันมันมืดมิด
ได้พอกินได้พอแล้ว
เดี๋ยว ที่ แล้วนั่นเราเพลงพ่อมา
ค่อยๆร้องค่อยๆร้องเอาตามแล้ว
แล้ว เดี๋ยวที่ประกายพาดไปลองนักเพลงที่นี่
พอแล้ว
คนใจเย็นกว่านี้ที่
ไม่ควังไป
โอ้กลับมาคนที่ แล้วนั่นเอาแล้ว